สามีภรรยาแยกกันอยู่นะฮะแล้วจะนำเหตุแยกกันอยู่เนี่ยมาฟ้องหย่านะครับแฟนคลับ ท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้สอบถามทนายวีรยุทธว่า จะต้องมีการอ้างเหตุผลอะไรบ้างในการยื่นฟ้องหย่าเรื่องกรณีดังกล่าวนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการแยกกันอยู่นะครับ มาตรา 1516 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 4/2 เนี่ยกำหนดนะครับว่า สามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกิน 3 ปีนะครับองค์ประกอบแรกนะครับต้องแยกกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแยกกันอยู่ไปเพียงฝ่ายเดียว องค์ประกอบที่2นะครับจะต้องเป็นเรื่องแยกกันอยู่ตลอดมาเกิน 3 ปีนะครับ องค์ประกอบที่3นะครับจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้โดยปกติสุขตลอดมานะครับ ถ้าครบ3หลักเกณฑ์นี้เนี่ยท่านก็สามารถนำเหตุนะครับไปฟ้องหย่าได้เลยนะครับไปฟ้องหย่าเรื่องแยกกันอยู่ได้เลยนะครับเช่นนะครับสามีภรรยาไม่ได้ติดต่อกันเกิน3ปีนะครับแยกกันอยู่คนละบ้านนะครับไม่ใช่อยู่บ้านเดียวกันนะครับหรือสามีภรรยาเนี่ยนะฮะทั้งคู่ต่างมี คู่สมรสใหม่นะครับหรือทะเลาะกันเรื่อง แบ่งสินสมรสแบ่งหนี้สินนะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องของ ความประพฤติก็ได้นะครับเช่นอีกฝ่ายหนึ่งเขา เป็นคนที่ติดยาเสพติดนะฮะหรือชอบสร้างหนี้สร้างสินเราก็เลยบอกว่าขอแยกทางเถอะนะครับเมื่อเราบอกว่าขอแยกทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสามีทำร้ายร่างกายเราเป็นประจำนะครับ ไม่ทำงานไม่ประกอบอาชีพเราเป็นภรรยาทำงานฝ่ายเดียวนะครับก็คือแยกกันอยู่เลยนะครับพอแยกกันอยู่ปุ๊บครบ3ปีเมื่อไหร่นะครับก็มาฟ้องหย่าได้เลยนะครับ